สวัสดีครับ สวัสดี FC TP ทั่วโลกนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเดินทางเข้ากรุงเทพนะฮะ ส่งลูกสาวไปทำงานนะครับผม ง่วงนอนนะฮะ ก็เลยอ่ะถ่ายคลิปดีกว่า จะได้นะมีเรื่องพูดคุยนะฮะในระหว่างถ่ายคลิปนะฮะ ตรงนี้ก็คือถนนมอเตอร์เวย์ M6 นะครับคุณผู้ชมนะฮะ เขตนครราชสีมานะฮะมุ่งหน้าเข้าสู่ปากช่องนะครับผมนะ วันนี้ความโชคดีก็เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะไม่เจอฝนนะครับผมนะครับถ้ามีฝนก็เป็นอุปสรรคนะในการขับรถเนาะนะฮะตามความเร็วก็ไม่ได้นะครับ อย่างที่สองก็คือไม่มีแดดนะฮะเนี่ยนะครับ โชคดีจริงๆนะฮะเราจะเจออากาศแบบนี้นะฮะขมุกขมัวนะฮะมีแดดบางๆจางๆอ่อนๆนะฮะฟ้าหลัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะฮะของ M6 เนาะนะฮะมีท่านใดทราบบ้างครับว่านี่นะเขาติดไว้ทำไมครับเนี่ยนะครับ แผงเหล็กนะฮะแบบนะมิดชิดเลยนะฮะทั้งบนนะท้องฟ้านะฮะแล้วก็ด้านข้างนะครับ ระยะทางรวมกันนะทั้งสองฝั่งก็น่าจะประมาณสัก 500 ถึง 600 เมตรนะฮะฝั่งซ้ายเราก็จะมองเห็นเป็นเขาใหญ่เที่ยงนะฮะกังหันลมนะฮะเขาใหญ่เที่ยงเนาะนะครับ สัญลักษณ์ที่โดดเด่นเลยนะฮะด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนขวามือนะก็จะเห็นเป็นเขื่อนลำตะคองนะฮะคุณผู้ชมนะฮะอะไรนะ เห็นลำตะคองคิดถึงน้องเอวบาง ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน มองเพลินๆดำเนินเนื้อนาง รถทัวร์แล่นถึงปลายทางพอแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะฮะก็มี FC นะฮะคอมเมนต์มาหลายท่านนะฮะบอกไม่ถ่ายลูกสาวบ้างเลยเหรอคุณเสือนะฮะน้องเสือถ่ายน้องแตงโมด้วยนะครับก็อยากจะถ่ายนะคุณผู้ชมนะแต่เจ้าตัวเขาเนี่ยไม่ให้ถ่าย ไม่ต้องถ่ายนะพ่อจะถ่ายทำไมก็ นึกไปนึกมาก็โอ้นี่แหละนะฮะ เหมือนพี่โอมเลยนะฮะวิถีของ นะเขาเรียกว่าอะไรคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเนาะนะครับ ศัพท์สมัยนี้เขาเรียก introvert นะฮะ introvert นะครับเราก็ต้องยอมรับในความเป็น นะตัวตนนะใน character นะฮะเฉพาะบุคคลของเขานะครับ แล้วก็มีถามมาอีกนะฮะ น้องเสือ ลูกสาวได้เงินเดือนเยอะไหมไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ <laughs> คือจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะบอกนะ FC นะมัน ยังไงอ่ะมัน เป็นเรื่อง ส่วนบุคคลส่วนภายในแล้วก็มีความเกี่ยวข้องในเรื่องขององค์กรนะฮะ หน่วยงานโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะครับผมนะ ก็เอาเป็นว่า ถือว่าค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมนะ ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ด้วยความที่นะ ลูกสาวเนี่ยนะครับเขา โดยตรงนะครับ ได้งานที่โดยตรงกับสาขาที่เขาเรียนมานะแล้วก็รวมถึงนะมีวุฒิ ปริญญาโทมี certificate นะฮะที่มาจากต่างประเทศนะครับ อย่างแตงโมก็คือเขาก็ได้ไปทำวิจัยนะฮะที่อเมริกามานะก็ถือว่า มันครบนะครับคุณสมบัติเนี่ยครบตามความต้องการนะฮะ ก็ถือว่ารายได้ก็โอเคนะครับดีดีมากเลยแหละนะครับ เสือเองก็หมดห่วงนะฮะ อย่างที่บอกไปเนาะนะว่า นะทุกคนที่นะ อยู่ในครอบครัวของเราในเครือญาติของเราเนาะนะ หลายๆคนยังมีส่วนสนับสนุนให้เขา นะประสบความสำเร็จนะฮะ <coughs> โอ้ โว้ สวย ว้าว นะแล้วก็มีบางท่านถามมานะฮะ ไปอยู่นานกี่วันนะฮะ อย่าทิ้งลุงป้านะรีบกลับนาลุงพลนะรีบกลับวังปู่นะครับ ก็ตามที่นะบอกลุงกับป้าไว้นะว่าประมาณไม่เกิน1 อาทิตย์นะครับคุณผู้ชมเนาะนะ อย่างวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะกว่าจะถึงก็ประมาณสัก6 โมงนะ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มจัดห้องแล้วนะครับ อะไรที่นะจำเป็นต้องซื้อหานะพรุ่งนี้ก็ต้องไปซื้อมาเพิ่มเนาะนะ ของใช้บางอย่างเนาะนะครับผมนะ แล้วก็อาจจะ พี่เสือนะอาจจะไปซื้อที่นอนปิกนิกนะฮะมาเพิ่มนะครับ เอาไว้ เวลาตัวเองมากรุงเทพนะก็ มาพักกับลูกสาวเนาะนะ คือเตียงก็เป็นเตียงส่วนตัวของเขาไปนะฮะก็ให้เขานอนเตียงไปนะ เราก็นอนที่นอนปิกนิกนะครับ ไปหาดูที่ราคาไม่แพงมากนะ แล้วก็ จะอยู่ในช่วงที่จะอยู่เนี่ยนะฮะก็ เราก็จะนะพาเขานะไป นะขับรถพาเขาไปนะฮะไปทำงานนะ สักวันสองวันนะฮะ สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของ นะความปลอดภัยนะฮะ เพราะว่าเขาไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงเลยนะครับ มีเรื่องหลายเรื่องนะที่อยากจะพูดนะฮะ <laughs> เดี๋ยวหาเวลานะฮะมานั่งพูดคุยแล้วก็ทำคลิป นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการอยากจะนะขอบคุณนะฮะขอบคุณ FC TP ทั่วโลกขอบคุณลุงป้าที่ให้โอกาสนะการเป็น YouTube นะขอบคุณ นะกำลังใจนะฮะจาก นะ ทุกท่านนะฮะ โดยเฉพาะ FC ที่เป็น นะพลังเงียบนะหลายๆท่านเนาะนะที่ดูเป็นประจำนะแต่ว่า ท่านไม่ได้คอมเมนต์นะฮะไม่ได้พิมพ์ข้อความนะมาแสดงตัวนะครับ นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะคลิประหว่างการเดินทางนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ไม่รู้เมื่อไหร่ลูกจะยอมให้ถ่ายนะอาจจะได้เห็นแวบๆ <laughs> สวัสดีครับขอบคุณครับผม
แผ่นดินหมายเลข2
ตอนนี้ก็ออกจาก M6 นะฮะมุ่งหน้าสระบุรีแล้วครับผมนะ